โอเคถึงแล้ว
นี่จะมีคนโบกรถ
มันเป็นทางผ่านนะทางกลับบ้านพอดีเราก็จะเรา relax กันสักหน่อยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ของเราก็มาถึงแล้วนี่เป็นไงน่ากินไหม
ราคา 30 40
40 บาท 40 บาทนะทุกคน
ได้เยอะมาก
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมช่องเดินป่าหน้าเปด้วยนะคะอุ๊ย
ไม่ใช่ LNA ครับ ไม่เป็นไรครับ ตัดออกได้
ไม่เป็นไรไม่ตัด ก็นั่นแหละเนาะติดตามทั้งสองช่องก็ได้ทุกคน
เออ
ลืมตัวว่าช่องนี้เป็นช่องคู่นะคะ อุ้ยใครอย่าใส่เสื้อพี่แฝดด้วยใส่เสื้อพี่แฝดพาไปเลย
อ่า ลูกพระเอกอะ
อ๋อน้องต้องอ๋อ ไอ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้เข้าป่าเนาะตั้งแต่เช้าเราแพ็คออเดอร์แล้วก็ คือ ไปตัดอะไรนะตัดมะพร้าวด้วยพี่แฝดเล็กไปตัดมะพร้าว
อืม ตอนนี้กำลังเดินทาง
ระหว่างพี่แฝดเล็กไปตัดมะพร้าวเนี่ยอ๋อมก็แพ็คของรอ
อืม
แล้วก็เคลียร์ออเดอร์รอเนาะแล้วก็มีออเดอร์ที่มันติดขัดอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าป่าเลยวันนี้เลยก็มา relax เนาะในการถ่ายคลิป เห็นพี่ FC ก็ไม่อยากให้เข้าป่าด้วยแหละเนาะวันนี้เราก็ relax 1 วันไปส่งของออเดอร์ ยังไม่ได้แพ็คเพราะว่าเรายังซื้อกล้วยไม่เสร็จเนาะ เรายังต้องไปซื้อกล้วยก่อนวันแต่ว่าจะส่งให้วันนี้แหละทุกคน
ใช่
คือกล้วยไม่พอ
ถามว่า แพ็คไม่นานหรอก แต่ว่าต้องเอากล้วยให้ได้ก่อนตอนนี้ เราสั่งล็อกไว้แล้ว
อันนี้แพ็คมาได้กี่ห่อนะกี่ลังนะ
4-5 บ้าน
ให้5 บ้านน่าจะเหลืออีกประมาณ5 บ้านเนาะที่ยังไม่ได้แพ็ค
แต่ไม่ต้องกลัว มีแน่ๆกล้วยนะครับ เราส่ง
เราจะส่งออเดอร์ครบ10ออเดอร์ส่งครบ10ออเดอร์ส่งหรือว่าถ้าเกินกว่านั้นก็ส่งนะต่อวันนะแต่ถ้าไม่ถึงเราจะตัดในวันถัดไปส่งในวันถัดไปนะทุกคน
ใช่ ใช่
ก็ต้องดูไอ้นี่ก่อนเนาะแต่ว่าเราก็จะแจ้งลูกค้าให้ทราบกัน ทุกคนคืออย่างนี้มีออเดอร์มันติดขัดใช่ไหม
เซ็งมาก
คือขนส่งอะเราก็เลือกเป็น
APX
SPX ซึ่งเราก็เห็นถึง ราคาด้วยที่ถูกลง <coughs> มีโปรโมชั่นให้พวกเราด้วยแล้วก็
อืม
ส่งเร็ว เนาะพอๆเกือบกับแฟลตเลยใกล้เคียงแต่ว่า ติดช้าแค่วันเดียวแหละทุกคนคิดว่านะบางคนก็อีกวันเดียวก็ถึงแล้วนะ แล้วตอนนี้มีปัญหาก็คือเขาทำกล่องของเราแตก
เละเลย
เละเลยแล้วก็กล้วยถูกขโมยกินโดนฉีกกล่องกินเลยอะ่ะ
โดนกินชัวร์แกะกินนะครับ แล้ว ผมอะแบบโอ้โหโมโหมาก คือกล่องเละไม่เป็นไรครับ
PFC ก็ แล้ว PFC คนนั้นอ่ะเขาก็รอเนาะเราก็พยายามเช็คออเดอร์ให้เราก็ว่าเอ้ยมันใกล้ถึงแล้วใช่เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูอีกทีก็ได้
อยากจะขึ้นรูปให้ดูมากเลย คือคุณเขาจะบอกเฮ้ยพี่ครับ กล่องเละเราไม่ว่าเรา ส่งกลับอีกทีได้โดยการเปลี่ยนกล่องแต่คุณทำ กินของของเราด้านใน
เออไม่รู้ว่าเราไม่
คือเหลือกล้วยม้วนอะทุกคนเหลือไม่ถึง10
ได้
ชิ้นแล้วมั้ง
สามชิ้นนั่นแหละทุกคนแต่ว่าก็ยังดีที่เขาแต่เราเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปคุยกับขนส่งว่าจะรับผิดชอบเรายังไงนะ แล้วตอนนี้เรามีปัญหาก็คือ PFC คนนั้นน่ะเรายังไม่รู้ว่าออเดอร์เป็นของใครตอนนี้เขารออยู่เขายังไม่ส่งเลขพัสดุให้เขารู้แค่ว่า เป็นออเดอร์ของพวกเราเฉย
โดนกินแบบน่าเกลียดมากโอ้โหผมแบบโอ้โหรู้สึกแบบแปลกมาก
ใช่ เออมันมีปัญหาอย่างนี้แหละทุกคนเข้าใจว่ามันเป็น หลักของธรรมชาติแหละ
คือใช่ป่ะ กินก็กินแม่งให้หมดไปเลยมันเหลือไว้ให้พวกถ่ายรูปมาอย่างงี้ทำเพื่อ
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวจะส่งให้ใหม่เดี๋ยวเราจะส่งให้ใหม่เนาะเราผิดชอบก็ได้อันนี้เรายังไงเรารับผิดชอบแต่ว่า
อืม เรารับผิดชอบได้ไม่ปัญหาหรอก
เราอยากให้ขนส่งเขา ทำผิดตรงนี้เนาะตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นที่เราหรือเปล่าที่แพ็คของไม่ดีแต่จริงๆมันไม่ใช่นะพี่เราแพ็คอย่างแน่นหนาเลยเนาะใช้เทปใสแล้วก็เทปของกันแตกด้วย
กันแตก อืม
สองชั้นเลย VFC ที่ได้ของไปแล้วอ่ะส่วนมากก็จะได้ของแบบสมบูรณ์นะแต่ว่า ในกรณีนี้เดี๋ยวออกไปคุยกับขนส่งอีกทีหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไร โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะพาไปส่งของไปส่งมะพร้าวแล้วก็จะไปเยี่ยม หลานๆที่คาเฟ่หรือเปล่า น้องยินดีไปเรียนวันนี้
อืม
หลานไปอยู่คาเฟ่แล้ววันนี้ไม่มาไลฟ์ขึ้นของช่วยนะเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานกับแม่นะเดี๋ยวเราจะ ไปแวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะหิวข้าวมากตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวกันเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยวันนี้ชิวๆไปด้วยกันนะคะไป
ไป อากาศดีนะ
ใช่อากาศดีมากนี่
ร้อนหน่อยแต่ก็สบายตานะ ดีกว่าฝนตกแล้วแบบแฉะๆโอ้โหเราก็เดินทางลำบากเหมือนกัน เนี่ยสวนทุเรียนเนี่ยปลูกต้นกล้วยด้วย ปลูกผสมผสานอย่างนี้มีประโยชน์นะ ทุเรียนก็ได้น้ำจากกล้วย กล้วยก็ออกลูกให้ได้ขาย แล้วช่วงหน้าหนาวนะต้นกล้วยเก็บน้ำได้เยอะมากออก น้ำเยอะเลยต้นกล้วย
ใครที่จะมาสวนผึ้งนะทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแต่ว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะเท่ากาญจนบุรีนะ
ใช่ มาง่ายกว่า เดี๋ยวเราแวะ รับกล้วยม้วนก่อนเนาะ
ใช่ ไปใกล้ถึงร้านกล้วยม้วนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนเราสั่งจองไว้แล้วนะเมื่อวานเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้เลยเขาว่างี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงละ
อืม
คิดว่าเขาก็น่าจะทำเสร็จเตรียมเสร็จของสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปแพ็คที่ไหนนะ
ร้านใช่
คาเฟ่ ร้านที่ทำงานของพี่แฝดเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตีกลับ
ถ้าตีกลับก็เปลืองน้ำมันอีกไกลอีก
ที่บ้านพวกเราเตรียมเทปของมาแพ็คแล้วนะโอเคทุกคน นี่ร้านที่เรามาซื้อกล้วยม้วนเดี๋ยวเขาจะเตรียมให้เราเนี่ยเขามีตั้งขายหน้าร้านอย่างนี้ด้วยนะพี่ๆเนี่ยถุงเขาขายอ่ะถุงละ50ถุงละ50-60
อืม
บาทขายเป็นกิโลบ้างก็มีแต่เราเหมาเลยเนาะ
อืม
ไป ร้านเขามีเป็นกล้วยรสชาติอื่นด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามี FC อยากกินกันไหมมีเป็นมันทอดเผือกทอดอย่างเงี้ย นี่เผือกทอด นี่ อันนี้น่าจะเป็นมันม่วงเหรอ ใช่ไหม มันม่วงทอด อันนี้มันม่วงไหม
ใช่
แล้วก็มีไอ้เผือกเนาะ
ก็ดูไว้ถ้ามีเยอะเราสามารถ
อันนี้เป็นกล้วยฉาบรสเค็มทุกคนอยากกินไหมหรือว่ายังไง
เป็นตัวเลือก เป็นตัวเลือกให้ ไอ้เผือกก็มีแต่
FC คอมเมนต์บอกเอาหน่อยนะอันนี้เป็นรสเค็มไหมอันนี้รสเค็มอันนี้รสหวานแต่พวกเราเลือกตัวนี้เพราะว่ามันอร่อยตัวนี้มันกินเพลินแต่อย่างอื่นออมรู้สึกว่ามัน
มันม่วงเผือก อืม
<coughs> เฉยๆใช่รสเค็มมัน
รสเค็มหากินที่ไหนก็ได้ถูกไหม นี่แล้วละ
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเอาขึ้นรถเตรียมไปแพ็คกัน
ถุงละ5 โลครับนี่
ละ5 โลนะ นี่พวกเรามาเอาสดๆร้อนๆเลยนะจากตรงนี้จะเป็นบ้านของ ผู้ใหญ่บ้านเนาะที่เขารับมาจากชุมชนนะคะทุกคน เราซื้อเยอะจนเป็นเจ้าประจำไปแล้วนะคะตอนนี้
ใช่
เอาให้ออกมาบอกขึ้นไหม หรือว่าพอดีแล้ว คนตอนนี้ก็ฝนเหมือนจะตก เมื่อกี้เราไปแวะแพ็คของมาเสร็จเรียบร้อยนะรีบเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
รีบด้วย บ่ายโมงกว่าแล้ว
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวกันด้วย ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะพี่ๆไม่เป็นไร
นี่ของด้านหลังเนี่ยดู
ใช่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
จบแล้ว
เดี๋ยวมีไปแพ็คห่อต่อที่นู่นอีกนะ จริงๆเราแพ็คเองกับมือเนี่ยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ เขาเรียกว่าแน่นเหนียวทนทานเนาะ
อืม
ฝนมันจะตกเลย
ก็น่าจะตามมาตอนนี้แหละหลังๆเนี่ยนะ อ่า ก็รอให้เราขนส่งเสร็จเรียบร้อยก่อน ฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับผม
ไม่เป็นไร โอเค ทุกคนไปส่งของกลับมาแล้วนะคะ
ทุกคนอาจจะงงนะคลิปอะไร เดี๋ยวหายไปหาย
มาเจออีกทีก็ตอนขึ้นรถเพราะว่าจะวุ่นๆแล้วถ่ายไม่ทันแล้วน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเลขาส่วนตัวสักหนึ่งคนเนาะคอยถ่ายคลิปพวกเราเวลาเราทำงานนะ
ก็คือ ใช่พอถึงขนส่งปุ๊บ
เพราะว่าเราช่วยกันเนาะ
ไม่ทันจับกล้องเลยรีบขนส่งรีบวางเพราะว่าของจะมารับพี่ๆเขาบอกว่ามีเยอะไหม
ใช่ ของก็จะมาเอาแล้ว
ผมว่ามีประมาณ10 กว่าบ้านครับเออรีบลงกันเพราะว่ารถจะมารับของแล้วเราก็รีบลงของไม่ได้จับกล้องเลยทุกคนนะ
ใช่ เสียดายมากเนาะ
ไม่เป็นไรเราจะพาทุกคนไปนั่งชิวๆที่น้ำตกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่า
น้ำตกกันละกัน
ให้พี่ทุกคนได้เห็นว่า วันคลิป
วันหนึงเนี่ยเราทำอะไรบ้างเนาะ
วันหนึ่งอะเราส่งของไปบ้างแล้วก็ก่อนกลับบ้านเนี่ยผมจะขอแวะน้ำตกหินหล่นซึ่งเป็นที่ที่เด่นที่สุด มากๆเลยในสวนผึ้งนะครับ ก็คือเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือว่าช่วงแบบมีแบบนักขัตฤกษ์เนี่ย จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับแต่ว่าวันธรรมดาไม่มีหรอกน้อยนะ
อืม
ก็จะมีเราสองคนเลยที่เข้าไปนั่งสั่งมีอาหารตามสั่งนะผมมันมีที่เล่นน้ำด้วยชิวๆนะ
อืม อืม
บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ
ใช่
หิวแล้วแหละผมก็เริ่มหิวแล้ว
ไปเดี๋ยวไปถึงน้ำตกค่อยถ่ายอีกทีนึงเนาะ
ใช่ครับ
ก็เปิดปิดเปิดปิด FC งงอะไรของมึงวะ ส่งแล้วแหละทุกคนอันนี้เอาไว้ไลฟ์ขึ้นไลฟ์
ฝากด้วยครับ ที่เหลือนะครับ
จากออเดอร์วันถัดไปนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคถึงแล้ว
นี่จะมีคนโบกรถ
มันเป็นทางผ่านนะทางกลับบ้านพอดีแล้วก็เดี๋ยวเรา
ใช่
relax กันสักหน่อยเนาะทำงานเสร็จเหนื่อยๆนั่งสัก แป๊บหนึ่ง เขาก็จะมีพนักงานโบกรถด้วย อยู่ข้างทางนะทุกคนเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างล่างนู่นนี่จะมีแบบ
น้ำเหมาะมากสำหรับพวกหนูน้อยหรือว่าเด็กๆนะที่ชอบเล่นน้ำกัน
ของขายแล้วก็มีกระต๊อบ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
แต่งตัวธรรมดาชิวๆนะเรามาส่งของเนี่ย
เรามาส่งของนะสภาพเพิ่ง ใส่ชุดอันนี้ออกมาเลยนะเข้าป่าเลยนะ เราไม่ได้มาถ่ายรูปมาเที่ยวเลยเนาะเรามาพักผ่อน แวะพัก
ก็จะมีแค่นั่งแบบนี้เห็นไหม
อยากกินไอเนี่ยโอ้น้ำใสน้ำใส
น้ำใสมาก เขาจะมีแค่ไม้ให้นั่งแบบคือแบบติดแบบ
20 บาทเนาะเช้า
คือแบบว่า อยู่ในป่าในดงอ่ะคือ
นู่นทุกคนแค่ยาวเลย
ยาวมาก นู่นยาวไปนู่นเลยครับ
feel แบบถ้าใครคนอีสานอาจจะรู้จักอะไรนะ ที่อุบลอะพัทยาอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่แน่ใจ
โอเค
ไปเดี๋ยวไปสั่ง
ใช่
ไป
ไม่มีข้าวนะ
สั่งน้ำก่อนไหมพี่จะกินน้ำไหมเอา
ก็คือ
เดี๋ยวเราสั่งก่อนแล้วกันนะทุกคน
ตรงนี้ไหมเงียบดี เนี่ย
ได้ได้
นะ จะลงพอดีนะ
โอ้น้ำใสมากทุกคน
คือ
ใครมีลูกหลานเนาะแบบไม่ต้องกลัวจมนี่ดู
ใช่น้ำตื้น
น้ำตื้นแบบแล้วมันใสอะ น่าเล่นมากเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขาให้เอาเก้าอี้แคมปิ้งไปตั้งไปนั่งข้างล่างหรือเปล่าเนาะ
มีเหรอ
พูดถึงไง
อ๋อน้ำหน้ามา
เออเผื่อ
เป็นไง
FC มาเที่ยว
ใช่ อากาศดีอากาศดีมาก แล้วก็ ที่แห่งนี้ชื่อว่าน้ำตก หินหล่นนะครับ ก็คือเปิดตาม Google Map มาได้เลยจะเจอ น้ำตกหินหล่นใช่ครับ
ใช่ อ่า
สวยเนาะเย็นสบาย มาสั่งอาหารกัน
อ่ะเดี๋ยวสั่งดูเดี๋ยวเราให้ดูราคาของก่อน ว่าแพงไหม
10 20 30
ใช่
50 60ประมาณนี้
ทุกคนดูไม่แพงนะ 10 20 เอง
เนี่ย 20 10 บาท 40 บาท50 บาท
เนาะไม่มีเมนูไหนร้อยเลยนะเนี่ยไม่มี80ยังไม่มีเลยทุกคน
มา
อ๋อนี่ไงมีอยู่นี่หว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราดูกันนะว่าเราจะกินอะไรกันทุกคน
ระหว่างรออาหารมานะ ไม่มีอะไรทำนอกจาก มีถ่ายปะ ถ่ายชามีปะ
นอนกันนะทุกคน
คือว่ารีแลกซ์นะ บางทีก็บอกมึงก็รีแลกซ์ไปเลย นี่กลับนอนบ้านไหม เย็นเนาะ เย็นมากแนะนำทุกคนนะใครอยากจะมาที่นี่ น้ำตกหินหล่นสวนผึ้งราชบุรีนะ อากาศดีมากมีแค่นั่งตั้งมากกว่า20แค่ เยอะมาก อ๋อ ไม่ไปดูในสตอรี่เอา ไม่ไหวแล้วนะเว้ย อ๋อ โอเคนะ มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อน้ำ เนี่ยพอดีอะน้ำจะ80พอดีอะ ที่มันเป็นโค้กได้เลย ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูชาติก่อน ต้องรอ เห็นว่ามีคนส่งให้ คนเคยไง เจอตอนที่คนชอบส่งสติกเกอร์แบบชอบรักชอบแบบถูกใจอย่างเงี้ย ดูดิ ดูดิ เออ เนี่ย เออกัน เขาเป็น รอดไหมรอดไหม อ๋อทำไมได้ แต่คน คนชอบส่งผมตาม
น่าจะ ได้ไว้ที่บ้านสักขวด
สั่งอะไรนะ
ตรงเนี้ย หน้าบ้าน
อ๋อเห็นไหม หน้าบ้านไม่ได้นะ
บ้านที่
เอาไหน
เขียน
สภาพเดือนยังไม่พอ คือแบบเขาเรียนรุ่นที่บ้านมีไฟให้เลย เดินไปจะมีไฟพร้อมปึ้งก็แค่พร้อมเลย คือแบบตัวเป็น เห็นปะ
เอาคนนะ
ว่า ว่า
โอเคทุกคนตอนนี้ของเราก็มาถึงแล้ว นี่เป็นไงน่ากินไหม
ราคา 30 40
40 บาท 40 บาทนะทุกคน
ได้เยอะมาก
อันนี้20 บาทนะแล้วก็ซื้อโค้ก
ทุกคนดู มันเยอะจริงๆ มันพูนเลยอะคือมันได้เยอะมากๆ และอยู่ที่ชนบทอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ของแบบเนี้ยคือแบบคุ้มมากๆ ผมบอกเลย ราคาไม่แพงนะ
ดูบรรยากาศ
พิกัดนะครับผมนะ
ดูน้ำนะ
น้ำตก หินหล่นนะครับ
อากาศเย็นนั้นหลับเพลินหลับสบายเลยนะใช่
ไม่ร้อนเนาะ
FC บอกว่าชอบไปเดินป่าคนเดียวนะ ก็เลยวันนี้ก็มากับหวานใจเข้ามา <laughs> มาเที่ยวธรรมชาตินะพี่โอเคเดี๋ยวเรากินกัน
นะใช่ไหม
อร่อย อร่อยมากพี่
ผมเชื่อว่าบางคนก็กำลังน้ำลายหก นะฮะ คือเราทำงานเหนื่อยๆนะพี่นะ ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ เราเข้าป่า ออกจากป่า เราก็ทำการแพ็คกล้วยม้วน ส่งออเดอร์ลูกค้า ให้กำหนดตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ มันเหนื่อยนะแต่ว่าเราต้องทำเพราะว่าเราก็จะเก็บเงินค่อยๆเก็บไปเรื่อย
อย่างน้อยก็จะได้เข้าป่าน้อยลงเนาะอย่างน้อยได้ขายกล้วยม้วนก็ได้เข้าป่าน้อยลงนะพี่
มันก็ไม่ได้เยอะหรอก มันก็เก็บทีนิดทีน้อยก็
สะสม
รีแลกซ์ในการเนี่ยมากินอะไรแบบเนี้ยพักผ่อน พรุ่งนี้ก็ไลฟ์ต่อ
แต่คลิปออกมาข้างนอกแล้วคนดูน้อยพี่
อืม มันไม่ขึ้นฟีดหรอ
คนชอบดูเข้าป่ามากกว่า
อืม
บางคนสาปแช่งก็มีนะไม่เห็นลุงสมก็ทางน้ำตา ขอให้นั่นขอให้นี่ในป่าก็มีบางคน แต่เราไม่ถือสาหรอกว่าเขามามิ้นเราเราก็มีได้เงินเนาะ
เขาก็
อร่อยมากทุกคน ใครมาที่นี่อย่าลืม แวะนะ
อืม จะบอกอะไรนะพี่ไม่รู้ค่าแค่นี้20 บาทเอง ถูกมาก
จะนั่งกี่ชั่วโมงก็ได้
อืม
นอนทั้งวันเลยก็ได้นะ20 บาท แต่เราก็มีความเกรงใจเนาะเผื่อลูกค้าคนอื่นด้วย
แค่ <coughs> แค่20 บาทถูกมาก แล้วก็มันช่วยเราแบบไม่ต้องเอาเสื่อมาถูกไหม ไม่ต้องเอาเสื่อไม่ต้องเอาโต๊ะเก้าอี้มา นั่งบนแคร่สบายๆสูงด้วยนะไม่ต้องเลอะดิน แล้วก็ที่สำคัญนะ เราต่อได้ถ้าเพิ่มไป ต่อแคร่ก็40 บาทต่อแคร่นะโอ้โหกว้างมาก สบายสบาย
ย้อนน้องไม่ต้องไปเอามันคอแล้วบอกว่าดาราเขาโตแล้วลูกเลย
เป็นแบบ เอาไม่ได้
กินเดือนที่เจ้า
มันไม่มีแค่กินนั่นจะเอาเรือ ไม่เอาเรือพูดได้ พวกไงอยากได้ ว่าเดี๋ยวก็รอไปไหม โอ้ซ่าโทรมาให้ลูกไปรับเข้ม เออ รับเข้มแล้วเจ้าตะกร้าตรงนี้บ้านกัน ไปแล้ว
ตื่นแล้ว
ตื่นเลย เห็นมาก
ตอนแรกเห็นสีมันก็ไม่เห็นนะ
อืม จะเรื่องเขาอยู่
น้ำมาเล่นว่า น้ำห้ามมันจะบอกแล้วเล่นนี้ก็จบแล้วน้ำพ่อไปแค่นี้แล้วน้ำก็คุ้นค่าย เออ นี่คนเลยเมื่อวานนี้ มีนี่มาตอนนี้ลูกกำลังจะกลับนะมีแกไม่รู้มาขึ้นมา
มึงมาแต่เดี๋ยวว่าจะ4 โมงแล้วมึงจะเล่นกันไหม
โอ้โห ผมไปแค่ยาถึงนี่นะ พอเส้นออกมาพยายามตรงนี้
อะไรมือกู
เผ็ดมาก
ลืมสั่งไปว่าเผ็ดน้อย
มันคิดว่าจะเผ็ดขนาดไหน จะแซ่บ
รถอะรถ ร้อนร้อนอะ เออบอกรู้มันบอกรู้ เอาไปรู้เสร็จแล้วเอาแล้ว เออทำอะไร โอ้ยอะไรไม่รู้น้องควายมาที่กินข้าวยาย ป้าดีทำไมไม่รู้ ร้องไห้ไปแล้วป้าดี ร้องไห้ แม่ค่ะ มันติดเหล็กแหละ ไอ้นี่อะไรเหรอไปแล้วไม่ใช่มันช็อตไง ไปแล้ว มันไม่มันที่ไหนนะจอ
เป็นไงบ้าง
น้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้ว
เผ็ดมากทุกคน กินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะสองคน
อืม
โอเค เดี๋ยวยังไง เรา จะกลับแล้วเนาะเดี๋ยวกินเสร็จก็กลับแล้ว ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะคะทุกคน ขอบคุณที่ ชมพวกเราบ่นจนจบ <laughs> พูดคุยกับพี่ๆเนาะ
ได้ยินหรือเปล่า เสียงเบาได้ยินหรือเปล่า
พี่ๆ FC ได้ยินหรือเปล่านะ
อืม
ก็ตามภาษาพวกเราเนาะเราทำคลิปกัน ก็ ขอโทษทุก ทุกคนถ้าเราพูดผิดประการใดในคลิปเนาะหรือว่าแบบ ไม่ถูกใจ
อืม
FC คนไหนเนาะต้องขอโทษในนาทีนี้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณค่ะ